สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story โลกของลูกหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่ฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับแล้วแต่สถานะเลยครับผม แหมยังยินดีกับแฟนสเปอร์ไม่ได้นะโอ้โหได้คอนเต้เข้ามานี่คงจะสนุกสนานแน่นอนครับการมียอดโค้ชอย่างคอนเต้มี เป๊ปมีคล็อปมีทูเคิลโอ้โหแค่นี้ ก็ น่าจะไฟลุกแล้วนะฮะสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าในลอนดอนนะครับยังมีหนึ่งทีมที่ผมรู้สึกว่าเห็นความแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงขึ้นในทิศทางบวกมากขึ้นแล้วกันครับนั่นคืออาร์เซนอล นะฮะช่วงหลังผลงานดีมากครับมิเกลอาร์เตต้า มีบรรดาดาวรุ่งที่ส่งลงมาแล้วทำงานได้อย่างน่าประทับใจแต่ถ้าพูดถึงทัพปืนใหญ่เนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังแวบไปถึงชื่อของอาร์แซน เวนเกอร์อยู่ดีครับนี่คือสัญลักษณ์นี่คือคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการของอาร์เซนอลทำให้จากทีมที่เล่นแบบ boring อาร์เซนอลเล่นดูน่าเบื่อเล่นดู ทื่อๆอะไรเงี้ยนะครับกลายเป็นทีมที่เล่นสนุกสนานเล่นสวยงามมีเสน่ห์เกมรุก สุดยอดจริงๆพอดีไปเจอบทสัมภาษณ์มาครับว่าของอาร์แซน เวนเกอร์นะครับเขาเคยพูดถึงในเรื่องของการปั้นเด็กดาวรุ่งครับวิธีการสร้างเด็กดาวรุ่งของเขานะครับมันมีขั้นตอนแบบไหนแล้ว มันมีการคัดกรองหรือการตัดสิน อย่างไร วันนี้เลยหยิบมาเล่าให้ฟังครับหวังว่า จะ ได้รับผลประโยชน์อะไรกันบ้างจากคลิปนี้แล้วกันนะครับ มิเกล อาร์เตต้าเจอช่วงเวลาที่ถูกกดดันเยอะพอสมควรครับอย่างที่บอกครับแต่ว่าทีมในชุดนี้เนี่ยโอ้โห เอาแค่ได้เห็นเอมิล สมิธโรเล่นได้เห็นมาร์ติน เออริการ์ดเล่น บูกโยซาก้าเล่น ข้างหลังก็จะมีเบนไวท์เริ่มปักหลักได้แล้วยินคู่กับกาเบรียล มากาเยสใช่ไหมฮะผู้รักษาประตูแอรอน แรมสเดล ถูกปรามาสครับโอ้โหอยู่ทีมไหนทีมนั้นก็ตกชั้นแต่นี้กลับมาครับ โทมิยาสึแบ็คขวา ยังมีใครอีกล่ะโทมัสปาเต้ก็เริ่มกลับมาครับแล้วก็มีตัวเก๋าอย่างโอบาเมยองอย่างลากาเซต ที่คอยประคับประคองผมรู้สึกว่า อาร์เซนอลในณวินาทีนี้นะฮะ ดูสนุกขึ้นแล้ว ดูได้ผลลัพธ์อย่างที่ตัวเองต้องการมากขึ้นมันก็ถือว่าเป็น ในแง่บวกนะครับ ซึ่งก็เต็มไปด้วยบรรดาเด็กดาวรุ่ง และพอพูดถึงดาวรุ่งเนี่ยนะฮะอาร์แซน เวนเกอร์ก็โผล่เข้ามาโอ้โห การเข้ามาของเขาในยุคเท่าไหร่ปี 96 97 97 98ประมาณนั้นนะฮะ จากตอนแรกเป็นใครที่ไหนจากไหนมาไม่รู้ครับ โทนี่ดำยังถามเลยว่า อาร์แซนเป็นใครครับ เพราะย้ายมาจากนาโกย่าแกมปัสเอชมาคุมอาร์เซนอล แต่ปรัชญาหรือวิธีการของเขานะครับตั้งสมัยคุมโมนาโกเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมดครับเทรเซเก้อองรีอาเนลกา อะไรพวกนี้นะครับถูกปลูกฝังในวิธีการจัดการของอาร์เซน เวนเกอร์ และพอมาถึงอาร์เซนอลเขาก็นั่นแหละครับปฏิวัติทันทีครับ เล่นสวยขึ้น ให้โอกาสบรรดาเด็กดาวรุ่งมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเด็กดาวรุ่งจากต่างชาติมากขึ้นเวนเกอร์เคยเล่าให้ฟังบอกว่า ไม่ไหวครับเด็กอังกฤษแพงเหลือเกินไม่รู้ว่าแพงอะไรเหมือนกัน อะไรเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้เขาเนี่ย พยายามเสาะหาดาวรุ่งจากนอกอังกฤษแล้วก็มีเครือข่ายการเป็นแมวมองนะครับ คือ สโมสรเนี่ยมีทีมแมวมองอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ทีมแมวมองของเขาเนี่ยก็จะมี connection มีเครือข่ายเพิ่มเติม อเมริกาใต้แอฟริกายุโรปตอนเหนือสแกนดิเนเวียยุโรปตอนใต้ เอเชียมีครบหมดครับ ในสโมสรระดับนี้การทำงานมันต้อง worldwide ครอบคลุม ซึ่งตรงจุดนี้แหละครับอาร์เซน เวนเกอร์เป็นคนที่ ค่อนข้าง ให้ความสำคัญ ตั้งแต่แรกๆเราจึงเห็นบรรดา เด็กๆหลายๆคนย้ายมาแล้วสามารถแจ้งเกิดได้อาจจะไม่ใช่เริ่มต้นว่าโอ้โห อยู่ในรั้วเด็กเยาวชนของอาร์เซนอลตั้งแต่ 8-9 ขวบแต่ว่าการย้ายเข้ามาตั้งแต่อายุ 14 15 อะไรประมาณนี้ก็ยังสามารถไต่เต้าขึ้นไปได้ นะ ซึ่งมีบทสัมภาษณ์อยู่ชิ้นหนึ่งครับที่อาร์แซน เวนเกอร์ พูดคุยถึงเรื่องนี้ครับว่า เขามีการถามเขาว่าวิธีการของคุณคืออะไร กับการคัดสรรเด็กดาวรุ่งแบบนี้กับ การสร้างดาวรุ่งในแบบฉบับของเวนเกอร์คืออะไรบ้าง เวนเกอร์บอกว่าอันดับแรกเนี่ย อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับทักษะและเทคนิคครับ คุณจะเห็นเด็กๆเหล่านี้เนี่ยตอนอายุสัก 13-14 ปี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาต้องมีอะไรดีแล้ว คือตั้งแต่ถ้าเติบโตมา8ขวบ9ขวบ10ขวบ อันนั้นคือเล่นเพื่อสนุกสนาน เพื่อความรักเพื่อให้ตัวเองนั้นไปอยู่ในเกมฟุตบอลให้ได้ครับ แต่พอสัก 13-14 เนี่ยคุณต้องเห็นแล้ว ว่าทักษะเป็นยังไงเทคนิคเป็นยังไง เวนเกอร์บอกอันนี้คือพื้นฐานระดับแรกเลยนะครับ ถ้าไม่ดีพอทุกอย่างจบครับ ทักษะต้องดี เทคนิคต้องดีนะครับทักษะก็คือเอาแบบง่ายๆครับ แปบอลแม่นรับบอลดูดบอลยิงทุกอย่าง speed ความเร็วหรือต่างๆที่มันมีข้อดีของตัวเองเป็นเรื่องของตัวเองก่อนมีข้อดีของตัวเองอะไรบ้าง และทำให้สตาฟโค้ชมองเห็นอะไรบ้าง ถ้าทักษะคุณดีเทคนิคคุณดีโอเคคุณได้ไปต่อ ขยับขึ้นมาครับ มันจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นละประมาณ 16-17 รุ่นนี้ ช่วงเวลาอายุตรงนี้ครับ เวนเกอร์บอกสำคัญเหมือนกัน คือเรื่องของสภาพร่างกายครับ เราเคยได้ยินมาตลอดว่าโอ้เด็กคนนี้โดนคัดชื่อออกเพราะว่าตัวเล็กเกินไปเตี้ยเกินไปผอมบางเกินไปนะฮะ แต่พอ 16-17 เนี่ย ถ้ามันผ่านจากด่านแรกมาได้ว่ามีทักษะที่ดีเทคนิคที่ดี คุณต้อง build up ร่างกายให้เขาครับ ทำให้เขาแข็งแรงขึ้น ดูซิตัวสูงเพิ่มขึ้นขนาดไหนมวลกล้ามเนื้อเป็นอย่างไร แข็งแกร่งแข็งแรงพอที่จะเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้หรือเปล่า ถ้าไม่ดีพอ ต้องพยายามเพิ่มเข้าไป ถ้าคุณเชื่อว่าเฮ้ยไอเด็กคนเนี้ย มันมีดีพอคุ้มค่าต่อการลงทุนน่ะ ใส่ไปเลยครับ บิวอัพร่างกายให้มัน เติบโตขึ้นมา ขยับขึ้นมาคือรุ่นอายุ 18-19 ปีครับ เวนก็บอกว่าอันนี้คือเรื่องของความเข้าใจเกมละ การเล่นฟุตบอลระดับสูงกับฟุตบอลลีกสำรองกับฟุตบอลลีกเยาวชน คนละเรื่องครับ พอขึ้นมาอยู่ในระดับสูงปุ๊บ ต้องดูว่าเด็กมันมี sense ในการเข้าใจแท็กติกหรือเข้าใจเกมที่ทีมกำลังเล่นกันอยู่หรือเปล่า หรือมันต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นหรือเปล่าหรือมันอาจจะหัว bright มาเลยปึ้งฟังทีเดียวรู้ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าแจ็คพอตแตกไปครับ เข้าใจเกม รู้วิธีการเล่นของตัวเอง รู้หน้าที่ของตัวเองครับว่า พอลงไปอยู่ในสนามปุ๊บเมื่อบอลอยู่กับเขา ได้บอลมาแล้วเนี่ยต้องทำอะไรต่อ มันเป็นตามหลักตามแผนหรือตามกลยุทธ์ที่ทีมวางเอาไว้หรือเปล่าสมมตินะครับ ตอนที่ไม่มีบอลในตำแหน่งที่คุณเป็น มิดฟิลด์ตัวรุก คุณต้องทำอะไรบ้าง เพราะเวนเกอร์บอกว่าจะพยายาม scope รูปแบบ ของทุกคนไว้หมดครับ ตอนมีบอลตอนไม่มีบอลต้องทำอะไร แล้วทำได้จริงหรือเปล่าเวลาอยู่ในสนาม มันจะเป็นความเข้าใจเกมครับ ที่มันจะสามารถ คัดสรรได้ว่าคุณจะได้ไปต่อหรือเปล่า และสุดท้าย ระหว่างที่กำลังจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ เวนเกอร์บอกว่าอีกคุณสมบัติสำคัญ และอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับก็คือ ทัศนคติครับ เหมือนเดิมครับ แนวความคิดโดยรวม ชุดความคิดโดยรวมตรงเนี้ย มันจะพาคุณไปข้างหน้าเอง ถ้าคุณผ่านด่านแรกมาได้ โดยที่ทักษะเทคนิคเพียงพอต่อการเข้ารอบนะฮะต่อการผ่านขึ้นมา แต่ไอ้ข้อ2ข้อ3เนี่ยตอน16 17หรือ18 19เนี่ยที่ต้อง ฝ่าฟันทั้งเรื่องของสภาพร่างกายต้องแข็งแกร่งขึ้นต้อง แข็งแรงขึ้น รวมถึงความเข้าใจเกมความเข้าใจกลยุทธ์แท็กติกแผนงาน ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันอยู่ในเรื่องของทัศนคติครับ อาร์แซน เวนเกอร์บอกว่าข้อนี้เห็นชัดเจนครับ พยายามมากพอไหม มุ่งมั่นมากพอไหม ก่อนเกมหลังเกมทำอะไร สมาธิจดจ่ออยู่ในเรื่องของการแข่งขันจริงๆหรือเปล่า หรือมีแบบ ออกไปเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์ ดื่มกินในร้านอาหารบ้างหรือเปล่า อาร์แซน เวนเกอร์บอกมีได้นะครับ ไม่ได้ว่าโอ้โหต้องแบบ clean 100% ขนาดนั้น แต่ทุกคนมันจะมี limit ของตัวเองครับ ซึ่งไอ้ limit ตรงนั้นเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าใครรู้ว่าตัวเองมีความรับผิดชอบประมาณไหนได้ประมาณไหน เขายังถือว่ายังมีความเป็นมืออาชีพอยู่ ยังคงเดินหน้าต่อไปได้ และคุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักฟุตบอลที่ดีได้ มันคงไม่ใช่แบบว่า ต้องทำ1 2 3 4แบบนี้ เก่งเลยไปซูเปอร์สตาร์ได้แน่นอนไม่ใช่ขนาดนั้นครับ เพราะมันยังมีปัจจัยอีกหลายๆเรื่องครับ ปัญหาภายนอกสภาพจิตใจ ครอบครัว อาการบาดเจ็บ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อันนั้นคือมันเป็นด่านทดสอบ ในแต่ละวันที่มันจะเกิดขึ้น แต่ขั้นต้นเนี่ยคุณต้องมี การคัดสรรประมาณ4ด่านตรงนี้ครับ อายุ 13 14 ทักษะเทคนิคต้องดีแล้ว ขึ้นเลื่อนชั้นต่อไป 16 17 ร่างกายต้องดีครับต้องแข็งแรงต้องแกร่งนะฮะ18 19 ต้องมีความเข้าใจเกมครับรู้ว่าลงไปแล้วต้องทำอะไรบ้างบอลอยู่กับตัวทำอะไร หรือตอนที่ไม่มีบอลต้องทำอะไร และสุดท้ายคือเรื่องทัศนคติครับ มุ่งมั่นพอไหมพยายามพอไหมมีความเป็นมืออาชีพมากแค่ไหน4ข้อนี้ครับ คือการสร้างดาวรุ่งตามแบบฉบับของอาร์แซน เวนเกอร์ ผมอ่านตอนแรกเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าแปลกใจนะครับกับแนวทางของอาร์แซน เวนเกอร์เพียงแต่ว่า ทุกครั้งเนี่ย ที่เราได้รู้ เคล็ดลับหรือ วิธีการ ของคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันเติมเชื้อไฟครับหรือบางครั้งมันอาจจะเป็นการตอกย้ำหรือว่ายืนยันครับว่าสิ่งที่เราคิดหรือที่เราทำมาโดยตลอดทั้งชีวิตเนี่ยเฮ้ยมันถูกต้องเว้ย เพราะคนที่เขายิ่งใหญ่คนที่เขาประสบความสำเร็จมันก็มีแนวทางประมาณนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ ความสม่ำเสมอและการทำครับการลงมือทำ อย่างมีระเบียบวินัยไปเรื่อยๆโอเคครับเราอาจจะไม่คาดหวังว่าโอ้โหคุณจะต้องไปเป็นผู้จัดการทีมระดับโลกอย่างอาร์แซน เวนเกอร์อะไรขนาดนั้น แต่ทำให้มันดีขึ้นในแนวทางในเส้นทางของแต่ละคน โดยมี แรงบันดาลใจโดยมีแนวความคิดประมาณนี้ ผูกติดอยู่กับตัวไว้ครับผมว่า ทำอะไรหรืออาชีพอะไรมันก็มีหวังอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะ work อ่ะนะครับ โอเคส่งพลังบวกกันประมาณนี้ครับ ลองเอาไปปรับใช้กันได้ในชีวิตของแต่ละคนนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับและเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆอีกครั้งนึงครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอ๋อ ลืม อาร์เซนอลจงเจริญนะฮะขอบคุณเสื้อจากน้องก๊อตด้วยครับก๊อตกุลเดชครับเจ้าของเพจแล้วก็ช่อง YouTube ก๊อตกูเนอร์นะฮะสาวกปืนใหญ่เข้าไปติดตามกันได้นะครับโอเคไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ